เรื่องนี้ก็ ไม่พูดไม่ได้ คุณ เด็กผีหรือเปล่า
ผมดูบอลแต่ว่าเอาพูดตรงว่าผมเลิกดูบอลมาพักใหญ่ๆมากๆแต่ว่าถามจริงว่าผมเป็นเด็กผีไหมใช่ เอ่อถ้าเกิดยังจำ อี พี ที่ผมพูดเรื่อง คุณพ่อตั้งชื่อว่าไว้
ไว้อ่ะ
และให้ไมค์คิวเป็นของขวัญ
ครับผม
ไมค์คิวเนี่ยไม่ใช่ของขวัญชิ้นแรก
อ่ะไม่ใช่
ของขวัญชิ้นแรกในชีวิตผมนะที่ผมจำได้นะจำไม่ดี
ครับผม
ผมได้เสื้อบอลแมนยูที่เป็นเขียนว่าชาร์ปอะ
อ่า อ๋อรุ่นอ่าเอริคคาโตนา
ที่เป็นโลโก้ชาร์ปอะ เย้รุ่นนั้นเลย
โหดคลาสสิกและซูเปอร์คลาสสิก
นั่นแหละครับ คลาสสิกมากแล้วก็เราก็เออเท่เลยเว้ย ก็เริ่มเริ่มดูบอลสมัยก่อนต้องไปหา
อืม
Star Soccer หาสยามสปอร์ตมาอ่านซื้อทุกสัปดาห์นะซื้อตลอด
ใช่ใช่ใช่
อืมก็ชอบแมนยูมาตลอดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็
คุณชอบ ใครสุดในตอนนั้น
ตลอดเวลาที่สโคพอลสโคพอลสโคนี่คือไอดอลของผมมาตลอดเวลา
โพสโค เขา ผมได้ยินมาหลายๆคนที่เป็นแฟนผีบอกคุณเป็นแฟนผีคนเดียวที่พอลสโคอุ้ม
ครับ ตอนเกิด
ตอนเกิด
ตอนเกิดใช่แต่เขาไม่ได้ตัดไม่ได้ตัดเป็นคุณหมอใช่ไหมคุณหมอตัดแต่ว่าพอสโคอยู่ในห้องคลอดด้วย
ตัดสายสะดือด้วย เอาไม่ได้ตัด คุณหมอตัด <laughs> คุณสุดสุดจริง
อืม ใช่ใช่ อืมอาพอล
อาพอลคุณเรียกอาพอล
อาพอลตอนนี้ผมเกิดเขาอย่างเท่าไหร่เชื่อเขา สิบ สี่สิบสามสิบสี่อะไรเงี้ย
เฮ้ยเกิดก่อนนะก่อน
เขาเขาแก่ผมไม่ไม่เยอะนะตอนนั้นเขาคือเขาเป็นหลานของอาโจ
อาโจ
โจสโค
อืม
อืม ครับอาโจแต่ว่าอาโจกับบ้านผมก็คือพอรู้จักกันอยู่ นะครับ ก็มาที่เกษมราษฎร์นั่นแหละ
เกษมราช
ก็มา
ผมนี่ เอริคคันโตนา
เอริกแคนโตนา
ใช่
The King เอริก The King นะครับ
ผมนี่ มีเสื้อแบบคุณเลยชาร์ปมีปก
อืม
ใช่ไหม
ต้องตั้งปกหน่อย
ตั้งปก
ต้องตั้งปกสมัยเราต้องตั้งปก
ผมได้ มาจากมือเลย ตอนนั้นเอ่อพ่อพาไปโอลด์แทรฟฟอร์ด
อืม
แล้วเขาถอดเขาเห็นคือ คือสมัยก่อนเอริกก็ เคยมาเมืองไทยอยู่เขาชอบกินอ่าอ่าซูกี้เอวิส
อืม อ่าเอลวิสนั่นสิมันแถวแถวเทพศิรินทร์ใช่ไหม
ใช่แถวๆนั้น
อ่าอ่า
แล้วก็ เจอพ่อผมจำได้ ว่า
อืม
คุณเกียรติคุณเกียรติอะไรเงี้ยแล้วก็
อืมอืม
พ่อผมนั่งผมกับพ่อนั่ง ringside ไงตรงตรง
อืม
stadium แล้ว
อ่า
เอริกตอนนั้นยิงผมจำไม่ได้ว่ายิงยิงสเปอร์หรือยิงอะไรไม่รู้ยิงปุ๊บแล้ววิ่งเข้ามาชี้ชี้ที่พ่อผมเลยแล้วก็
อืมอืม
ให้เสื้อแล้วเสื้อแล้วพ่อผมก็เอาให้ผมต่อ
อ่า อ่า
อืม
เอริกเอริกเป็นคน nice นะคนหนึ่งเป็นคนที่ nice คนหนึ่ง
เขาดูเป็น hot temper นะแต่ว่า
ตัวส่วนตัวผมว่าเขาเป็นคนที่มีความ artist สูงใช่ไหมมีความเป็น
ใช่
เป็นนักกีฬาที่มีความศิลปินสูงมากนะครับแล้วก็ แน่นอนแหละมาส่งผลให้เห็นในสนามอยู่แล้วว่าวิธีการเล่นหรือสไตล์การเล่นของเขามัน
ใช่
มันสวยงามอ่ะนะ
อืม
เอริกเป็นก็เป็นหนึ่งคนที่ที่ผมนับถือ มากๆนะครับ ในฐานะที่ก็ เหมือนที่บอกเราเคยเจอกันมาก่อนหลายๆครั้งอะ
แต่ เอริก แต่ยุคยุคนั้นที่ที่ตอนคุณเกิดนี่เอริกได้ได้มาเกษมราษฎร์ด้วยปะ
เอริกไม่ได้มาเอริกไม่ได้มา
อ๋อไม่ได้มามีแค่อพอล
มีอพออพอมาอพอมาแล้วก็แต่ว่าเอริกเนี่ยคือวันช่วงที่ผมไปอยู่ที่สเปนเนี่ย
อพอล
คือมันก็ไม่ได้ไกลจากฝรั่งเศสคุณนึกออกปะ
อืม อืมอืมอืม
เออมันเราก็มีโอกาสไปมาหาสู่กันบ้างคืออย่างที่ผมไปมาหาสู่ผมไปหาเขาบ้าง
ครับ
นะบางทีก็กินข้าวกินข้าวทั่วไป
แต่ตอนที่พูดถึงเรานะตอนอยู่สเปน มันก็คือยุค เรอัลมาดริด
อืมมาดริดิสต้า
โอ้โห ทั้งโรนัลโดอาร์ไน
อืม
ซิเนดินซีดานฟิโก้เดวิดเบคแฮมใหม่ๆเลยมา
ฟิโก้ เดวิดเบคแฮม
โรเบโตคาร์ลอส
กูตีฮะสมัยนั้นราอู อิเค
โห พูดถึงคิดถึง คือมันตอนตอนผมอยู่ตอนนั้นก็มีโอกาส
อืมไปดูแข่งใช่ไหม
ได้ไปไปดูแข่งแล้วก็เขาชวนไปกินข้าวต่อ
อืม อืม
ไปกินแบบเหมือนไฟไดน์อย่างเงี้ยเขาก็จัดเลี้ยงผมก็เป็นเด็กอยู่เลยเขาก็ชวนแบบเฮ้ย
ครับ อืม
เก็บพาสต้านู่นนี่
อืม
แล้วก็ก็ไปนั่งเขาเป็นคน ให้ผมกินเหล้าครั้งแรกด้วย
อ๋อเหรอฮะ
ใช่โรนัลโดอาร์ไน
อืม อานาย
หยิบช็อตให้ผม
อืม
ตอนนั้นเขาชนะเอ่อบาร์เซโลนาไม่ไม่จำไม่ได้ว่าว่าอยู่
สองพันสองคณะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น ช่วงนั้นผมอยู่เลย
ช่วงช่วงช่วงนั้นน่ะแล้วก็ฉลอง ก็ดึงผมไป
อืม
แล้วก็ให้กินช็อตนั่นแหละเป็นครั้งแรกที่ผมเมาเลย
อืม
อืม
ผมยังจำความจำพวกนั้นมันยัง fresh เหมือนเดิมเลยนะผมยังจำได้
อืม
เหมือนเกิดขึ้นเมื่อวานนะทุกอย่างเหมือนเกิดขึ้นเมื่อวานผมยังจำตอนที่อาพออุ้มผมได้อยู่ดีเลย
แต่
เหมือนเกิดขึ้นเมื่อวานจริง
น่าจดจำนะจริงๆแบบไอดอล
ไอดอลด้วยคือเราเรารู้เลยว่าเราชอบเขาอะ แล้วเขามาอุ้มเราเกิด
อื้อหือ
อืม
ซึ้งนะฟังแล้วยังแบบ
อืม
ยัง น้ำตาซึมซึม
อืมอืม